ข่าวเด็ดหมอลำดังต้องสายล่าอีสานใต้ สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้เช่นเคยครับพูดคุยข่าวหมอลำสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับทั้งชาวไทยและสปป.ลาวและผู้ที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ สายล่าก็มี ข่าวที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วย เรื่อง ด้วยหัวข้อ <laughs> ขออภัยครับ ก็ จะให้พูดยังไงดีครับ จะว่าวาจาสิทธิ์ มันก็ใช่แล้ว จำ คำนี้ได้ไหมครับ หน้าแบ้ๆแบบนี้ ลาจะพาพ่อรวยพ่อปัง นี่แหละครับ เป็น วาจาสิทธิ์จริงๆ ชั่วโมงนี้ บอกได้เลยว่า แรงที่สุด แรงแบบ ทะลุมิติ <laughs> ถ้าพูดแบบ ภาษาวัยรุ่นหน่อยฟาส8แต่สายล่าไม่เคยดูครับฟาส8เพราะว่าเป็นหนังวัยรุ่น อายุไม่ถึง <laughs> ครับ มาเข้าประเด็นกันดีกว่า ตอนนี้ รายการทีวี ดังๆ ต่าง จ่อคิวกัน เยอะแยะเลยครับ มันเป็นอะไรที่แบบ สุดๆอ่ะในชั่วโมงนี้สำหรับ อีหลาน้อยของเรา วันที่19 ตุลา บันทึกเทป รายการ ร้องข้างกำแพง เป็นรายการของ Workpoint รายการนี้เป็นมีแต่ศิลปิน ดาราดังๆนะครับที่ได้ไปร่วม รายการนี้ แล้วก็ วันไหนอีก วันที่20สายล่าจำผิดหรือจำไม่ผิดนี่แหละ น่าจะเป็นวันที่20 วันที่ 20 นี่จะน่าเป็นรายการของคุณบอลเชิญยิ้ม รายการ ก็มาดีครับ เป็นของ Joker Family ของคุณบอลเชิญยิ้ม แล้วก็ มีวัน ความจำไม่ค่อยดี วันที่ 1 พฤศจิกา เป็นรายการของคุณไตรภพ พิธีกรชื่อดัง Today Show เมื่อก่อนของคุณไตรภพนี่จะเป็นทวายไลท์โชว์เป็นรายการที่โด่งดังมีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นช่วงสมัยที่สายล่ายังเป็นหนุ่มๆ <laughs> ครับ แล้วก็อีก เยอะแยะ หลายรายการเลยครับจนว่าบอส จัดคิว ต้องจัดคิวอ่ะ คือถ้า คิวไหน มาตรงกับ ได้ลงมาเล่นแถวกทม อันนั้นก็จะได้ แต่ถ้าเกิด เป็นรายการไลฟ์สด เป็นรีวิวผลิตภัณฑ์ ก็ คงต้องข้าม เพราะว่าถ้าเกิดได้สาวน้อยได้กลับมาทางภาคอีสาน มันก็จะ เป็นการลำบาก ถึงจะบินไปบินมาเนี่ยมันก็ ลำบากอยู่ดีเพราะว่าอีหลาน้อยเราก็จะต้องพักผ่อน ก็เลยเป็นการ ตอนนี้กำลังสลับคิวกำลังวางคิวงานกันอยู่เกี่ยวกับรายการของโทรทัศน์ รายการทีวีดังๆเยอะเข้ามาเยอะ เยอะจนแบบ ไม่มี ชั่วโมงนี้หาที่ติไม่ได้ ขนาดดาราดังๆยังต้องมาจองคิว มาจองคิวอีหลาน้อยเรา เพื่อจะไป รีวิวผลิตภัณฑ์ ของเขา สุดยอดไหมล่ะครับ เป็นอะไร ที่มหัศจรรย์นะจะพูดว่ามหัศจรรย์มันก็ไม่น่าแปลกในชั่วโมงนี้ และมีอีกอย่างนะครับ อีหลาน้อยของเราหยอกล้อกับพ่อนนท์ พ่อนนท์ลองถามว่าค่าตัวเท่าไหร่ น้องบอกว่าชั่วโมงละ800,000นี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ น่าแปลกอ่ะ เพราะว่า มันเป็นไปได้ มันมีสิทธิ์เป็นไปได้สูง ถึงตอนนี้จะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าสายล่าเชื่อว่า ต้องมี ยังไงต้องมี พูดคำพูดหยอกล้อ ก็เหมือนกับพูดกับพ่อโจ หน้าแบ้แบ้หน้าแบ้แบ้แบบนี้เดี๋ยวหลาจะพาพ่อรวยพ่อปังเอง เนี่ย มันเป็นแล้วอ่ะตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ย เป็นวาจาสิทธิ์ น้องพูดมามันเป็นแล้วอ่ะ ชั่วโมงนี้ จะ ไม่พูด ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นไปแล้ววาจาสิทธิ์จริงๆ พูดแบบไหน ได้แบบนั้น สุดยอดจริงๆวันนี้ต้องไปถ่าย ไป รีวิวกาแฟของครูเบียร์ ช่วงน่าจะเป็นช่วง ทุ่มที่ผ่านมานะครับ เป็นการไลฟ์รอบสอง ครูเบียร์ติดใจ ยอดสั่งซื้อ 100,000 ออเดอร์ สุดยอดเจ๋งเป้ง ไม่ธรรมดา 100,000 ออเดอร์ แล้ววันนี้ ก่อนรีวิวสินค้า ก็ไปที่ ห้อง เป็นออฟฟิศทำงานของครูเบียร์ ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ มีวันนี้มี big surprise double surprise จนอีหล่าน้อยของเรางง เพราะว่า ผู้ที่จะมาเซอร์ไพรส์น้อง มีชื่อเสียงใน TikTok น้องก็เป็นดาว TikTok แต่น้องไม่รู้ แต่ครูหมอนอิงรู้ว่าเป็นใคร ช่วงที่เขากำลังเตรียมงานกันอยู่ น้องก็ทำหน้างงน้องไม่รู้จริงๆแม้แต่พ่อโจก็ไม่รู้ เอาไว้คอยติดตาม ว่า ผู้ที่มาเซอร์ไพรส์อีหลาของเราจะเป็นใคร แต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เอาแค่นี้เพราะสายล่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง สายล่า รีบอาบน้ำรีบมาพูดข่าว กลัวข่าวมันเป็นข่าวจืด <laughs> กลัวจะไม่ทันเขา แต่ หลายๆช่องคงลงข่าวไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรสายล่าชอบเก็บตก ครับ อ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ สังเกตดีๆวันนี้ อีหลาของเรา ยัง <coughs> รู้สึกว่า เหมือนคนจะไม่ค่อยสบาย นี่สายตาสายล่าสังเกตดู แต่น้องก็มีอาการไอนิดๆหน่อยๆก็โดนไอฝนเป็นของธรรมดา ศิลปินดารา <coughs> ขอโทษนะครับ ศิลปินดาราอันนี้สายล่ากล้าพูดได้เต็มปาก ใครจะเรียกยังไงก็ช่างสายล่าจะเรียกศิลปินดาราได้แล้ว ดังพูดแตกขนาดนี้ ชาติจะไม่เรียกดาราก็ ปฏิเสธไม่ได้ <laughs> ครับ ฟังแล้วชมแล้วก็อย่าลืมครับเช่นเคยครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สายล่าด้วยครับ ได้ มาพูดคุยข่าวให้พี่น้องได้ฟัง ถ้า พูดแล้วมีประโยชน์ กดไลค์ให้ด้วยครับกดไลค์แล้วก็แชร์ไปเลยครับ เขาจะได้รู้ว่าเราคุยกันเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ไม่มีอะไรมากครับ อากาศแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ระวังเป็นห่วงสุขภาพนะครับ ก่อนไปทำงานพกร่มติดตัวไปด้วยครับด้วยความปรารถนาดีจากสายล่าอีสานใต้ครับ สวัสดีครับ